สวัสดีครับ ตอนนี้เริ่มในการทำทีม เริ่มแรกครับผมเป็นโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมน่าจะทำได้ดีโดยระบบ 4-3-3 ระบบ 4-3-3 เล่นอย่างง่ายครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแพ้ เพราะว่าผมถนัดเรื่องระบบ 4-3-3 อยู่ครับ ฝั่งเขา ต่อไปคุณให้คอมเมนต์ได้ว่าจะให้ผมเล่นระบบอะไรผมได้หมดครับ ฝั่งเขาก็ขอเป็นระบบ 4-3-3 นะครับ เอา 4-3-3-2 ทีมนะครับ เราก็จะจัดนักเตะให้ไปยืนตำแหน่งเทียตำแหน่ง ผิดตำแหน่งครับ ขอโทษทีครับ ขออภัยด้วยครับ ระวังเตะเลย ผิด ดึงมันออกมา เปิดเกมมาให้เราเปิดมาด้านนี้ก่อนแล้วเขาจะเคลื่อนตัวเข้ามาบีบเราแบบนี้ ให้เราเริ่มขึ้นเกมมา ไม่ต้องจ่ายนะครับ แบบนี้ไม่ต้องจ่าย จะไว้ให้เราขึ้นเกม ตอนเราต้องขึ้นเกม เราสามารถ ช่วยกับหลัง แบ็คเขาจะมีปฏิกิริยาตอนนี้เขาจะขึ้นมาใช้เกมลุก เรียบใจมันแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้ แน่นอนว่าเขาจะวิ่งเข้ามาบังเราอย่างแน่นอน แล้วเราก็จ่ายกลับมา นี่นะครับ ก็ทางนี้มันน่าก็จะปิดนะ เขาก็จะเข้ามาบังเราแบบนี้ ระบบตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเล่นระบบมั่ว ตอนนี้เขาเริ่มมั่ว ตอนนี้มันจะมาแล้ว พอมาปุ๊บให้เราจ่ายขึ้นด้านถึง มันวิ่งไม่ได้ครับ แล้วก็จ่ายกลับมา ตอนนี้ มันจะบีบแล้ว นี่มันบีบเรา คือตอนนี้มันกำลังบีบจึงกองหลังก็เดินไปที่กองหลัง กำลังบีบ เราถือบอลนั่นนานไม่ได้นะ นานไม่ได้ด้วยเดี๋ยวมันสิแย่งเอา แน่นอนนะว่าประตูอาจจะต้องออกมาจากนอกเส้น แต่ครับผมจะเอาแบบมาอยู่ตรงโกล จ่ายบอลกลับมา นี่เข้ามาในวงเลย กองแบ็กกองหลังเริ่มแล้ว เขาจะมาบีบเราแบบตรงนี้แน่นอน เปอร์เซ็นต์หนึ่งนะ จากนั้นกองหน้าเราออกไปหาช่องว่างก่อนดีไหม นี่จะมีช่องว่างอย่างแบบนี้ ปีซ้ายปีขวามันจะรออย่างเดียวนะ มันจะรอตรงนี้ กองหน้าจะไปมั่วกับกองหลัง ของทีมเขา แล้วประตูครองบอลนานไม่ได้นะครับ ต้องจ่ายมาให้ตรงนี้ก็ไม่ได้ จ่ายมาตรงนี้ก็ไม่ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ผีตรงนี้ได้ แต่ไม่สามารถจ่ายขึ้นมาตรงนี้ได้ โอ้ย ไม่สามารถจ่ายขึ้นมาแบบนี้ได้ เพราะเราจ่ายแบบนี้เขาจะแย่งไปได้ ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ประตูมีอย่างหนึ่งก็คือสามารถสาดไกลแบบนี้ไปได้ แต่เราไม่เลือกสาดไกลเนาะ จ่ายปุ๊บ เคลื่อนที่ การเล่นบอลเราอย่าไปเล่นอยู่เฉยๆนะครับ เคลื่อนที่ แน่นอนครับว่าแบ็คเขาจะมีปฏิกิริยาแน่นอน เขาจะขึ้นมาปิดบังเราแล้ว เขาจะบีบขึ้นมาเรื่อยๆ บีบขึ้นมาเรื่อยๆ แน่นอนฮะ สัสมการเราน่าจะส่งยากนะเนี่ย ให้ดึงบอลมาก่อน เขาก็จะเข้ามาบังเราแล้วนี่ปิดช่อง เราก็จะส่งแทงเข้ามาเลย แทงเข้ามา เข้ามาจน แบ็คซ้ายแบ็คขวาเขาจะ มาบังแล้ว แน่นอนครับว่าเขาจะไม่เอาช่องว่างไว้แน่นอน บอลตอนนี้ ก็ เปลี่ยนไปอยู่ตรงนี้แทน เนี่ย เราสามารถ จ่ายได้ ตรงนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ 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 แต่สมการเราสามารถส่งแบบนี้ แต่ว่า ตัวนี้เขาจะตัวหมายเลข8ของสีแดง เขาจะ เฝ้าเราไม่ให้เราส่งง่าย อย่างนั้นเราเลือกตรงนี้ดีสุด ตรงหมายเลข2บีบขึ้นไปแล้วครับ กองหลังเริ่มบีบ เขาจะเริ่มบีบลง แน่นอนครับว่าเขาจะบังเราไว้ บังแบบนี้ แบ็คซ้ายแบ็ค ซ้ายเขาจะรู้ปฏิกิริยาส่งมาเลย จ่ายบอลนั่นถึง แน่นอนว่าเขาจะมาบังแล้วเราก็ส่ง ดึงออกมา เฮ้ยผิด ก็จะบังแล้ว แล้วก็แทงทะลุมาเลย คอบอลยิง เลี้ยงบอลขึ้นไปเลย ประตูมีปุ๊บเข้านี้ครับ จะสมการเท่านี้เล่นง่ายมาก